I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
เฮ้ ย
Know what I want,
เฮ้ย เฮ้ย
so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it.
เข้าไป เปลี่ยนชุดก่อน
You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning.
อย่าเพิ่งควัก
These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, this a dream, and I pray as a team.
ไม่ต้องควักไอ้เหี้ย
One day it'll be me.
ไปไปไป
If I want it, then I get it.
ไป ไป
Head down, don't regret it.
ไปโอ้ย ชุดน่ารักซะด้วย
Push myself to the limit.
โอ้โห ไม่เกินน่ารัก
If I play it, then I win it.
ที่สุด ตะมุตะมิจิคุ
I'm just saying, I'm just living for today.
สุดๆอ่ะ
For a minute, I don't stay. I just visit, have no shame.
อ้าวแล้วพี่โป๊ไปกับเขาเหรอเนี่ย
นี่เขาไปปล้นยังไง
บูลลี่นะ
ก็
เฮ้ยสรุปเราจะไปจริงๆเหรอเนี่ย
ไอ้มืด
ไปป่ะไป
ฮะ
เอาคันนี้เหรอ
เอาไงอ่ะเราไปกันสามคนไหม
ไปคันนี้เลย
เออไปได้ไม่ไปได้
เอาคันนี้จริงเหรอเอาจะเอาคันนี้จริงเหรอ
มาทำอะไรมา
ก็อย่าให้เขาจับได้ดิไม่มึงต้องแบบ
ไปไปไป
เชื่อให้ตายในครั้งเดียวอ่ะ
ไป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 งั้นไปกัน
โอ้ ไปเราไปเปลี่ยนตัวก่อน ลุงขับได้ไหมลุง
สภาพเนี่ยแต่คน
มันหนักกว่าคอปเปอร์
เลโก้ไม่อยู่ไป
ไอ้เหี้ย
น้ำมันก็จะหมด
จะโดนพ่อตามมือเหรอเนี่ย
อือหือกูยังไม่ทันไปไหนเลย
วะ ตำรวจชนพังเลย
เฮียจับเลย
เอา
ไปน้องอยู่แต่เพิ่งควักอะไรนะไปดูก่อนว่าดูเชิงก่อนแล้วเรากระติบนะกระติบ ป้า F2 ถอดหน้ากากถอดหมวกป้าไปเพิ่งควักป้า
มึงอย่าเพิ่งควักโอ้ยชิบหายอุ้ย
F2 ถอดหน้ากาก
เหี้ยกูโทษกัน เลือดจะหมด
ไป
ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยใส่ก่อนเลยละกัน ถ้ามันจะขนาดเนี้ย
หมดเลยก็เดี๋ยว
มีปะมีปะ
มาดู
ต้องใช้
คนที่
ต้องบอกให้เขาไม่ตายเหรอเขาไม่มีช่องผมเปล่า
คนที่ยืนตรงที่คลิปหนึ่งคนแล้วก็ไอ้เสื้อขาวหนึ่งคน เลือกเลยเอาคนไหน
ไม่เอาสองคนพอสองคนพอ
สองคนบอก
เสื้อขาวกับพี่เต้นอะ
เสื้อขาวมันสูบบุหรี่มันน่าจะจบเลยไหม
เหรองั้นเอาพี่เต้น
ที่เต้นกับไอ้คนข้างฝั่งตรงนู้นเคไหม
แล้วใครไป
ไป เอ้าจะไม่มากันสักทีไรสัตว์ อย่าบอกนะตายหมดอ่ะ หายไปไหนคนนึงอ่ะ
ทำอะไรอยู่วะ
โอ้โหแม่งช้าชิบหาย แล้วดียากโคตรช้าเลยสัตว์
ไป
โอ้โห
เขาบนเขาไป
บนเขา
แทงไม่ทันเลยกูแทงไม่ทันมันหนีก่อน
เออก็มันโอ้โหช่างมันเถอะ
มันวิ่งเร็วอ่ะกูขา กูเป็นมินเนี่ยน เขาต้องสูงเขาต้องสูง
เออเขาข้างบนนั่นแหละยอดมาเลย
ไปเลยไปเลยฟ้าไปเลยฟ้า
ไฟแดงนะไฟแดงเลยโอ้โหกูเบื่อมึงว่ะ โคตรเบื่อมึงเลย
ทำไมอ่ะไม่กูไม่ได้ปนใครเลยอ่ะ เศร้าอ่ะ โอเคโอเค โอเค
ไอ้เหี้ย เอาหมด เอาหมด กรอบคนได้ปะวะ กรอบคนได้เปล่า คนก่อได้เปล่า คนก่อได้ไหม
คุณก่อไม่ได้ดึงไม่ได้อยู่แล้ว
ก่อดึงไม่ได้ใช่ไหม โอเคไป
ดึงไม่ได้ไปกลับ
แต่กล่องซ่อมปล้นได้ใช่ไหม
ของต้องปล้นได้อะไรดึงได้ปล้นได้หมดเลย
โอเค เอากูดึงมาหมดนะ ไป
โอเค ไป
กูขึ้นรถไม่ได้
คนนี้หน้าตา ไปเลย ได้เงินมา185 บาท
อุ้ยได้กล่องซ่อมได้ที่ขุดทอง
เฮ้ยอันนั้นโอ้นั่นคุ้มเลยคุ้มเลย
เออโคตรคุ้ม
เฮ้ยมาแบ่งกันหน่อยแบ่งกันแบ่งแบ่งแบ่งกันแบ่งกัน
ที่กูท้อง 8,000 อะไรนะเอาเลยสองคนนี่ไม่
มีเท่าไหร่มีกล่องซ่อมอะไรกี่อัน
ที่ขุดทองมีอย่างละอันมึงเอาที่ขุดทองไปก็ได้ก็ไม่ใช้
อ๋อโอเค
บอกว่ารวยอ่ะอย่างนั้นอ่ะโหทองโคตรรวยโคตรแพงได้เป็นหมื่นเลยมั้งน่ะ
เออ
มาแบ่งกันคนละอัน
เอาเลยผมไม่เอา
ไม่แต่เดี๋ยวเขาไปขุดทอง
เพราะว่าผมมาเอาความสนุก
เอ้ยขุด ไปไหนอีกอะไปไหนอีก รถที่นี่มันขับยากชิบหายเลย
เดี๋ยวผับเราพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูร้านเสื้อผ้าถ้ามีรถอ่ะระดับเคเลย
A few minutes later.
เอาเปล่า
ถือไว้ได้เอาไง
มันยากนะมุมนั้นมันยากว่ะ
ยากกว่านี้อ่ะ
เอาเปล่าเอาก็เอาเลย นี่นี่มาไว้เอาไว้เนี่ย
เนี่ยคนมา ทำตรงไปกินทำตรงไปกินน้ำ
รอมันกิน เราไปซื้อมาไปซื้อเบียร์
มีแทงหนึ่งกาเซียนในเหี้ย ช่วยคุยกันได้ไหม
เอาไอ้เหี้ย ไป
ครั้งนี้ให้ป๋าจ้วงครั้งนี้ให้ป๋าจ้วง
เออ
ได้ครั้งนี้ให้ป๋าจ้วง
ก่อนที่แค่นี้เงินเยอะ ที่เดิมที่เดิมไปที่เดิม
เอา ผมที่อะไรอ่ะ ผมสำหรับ follow ครับ ไม่หนุ่มอะไรวะ
ป๋า
เช็คดีๆก่อนนะถ้ามีบัตรนิ้วมึงอย่าปล้นนะ เอามึงจ้วงกันให้หมดเลยแหละดูก่อน ช่วยกันดูไป
อย่างป๋ากดตัวจีอย่างนี้แล้วป๋าก็ลากช้าๆลากได้ลากเลย
เอากดไม่ติดอ่ะ
ลากโทรศัพท์ได้ ลากโทรศัพท์ลากเบียร์ลากเงิน
เออลากเบียร์ลากเงิน
อุ้ย
เฮ้ยทำไมถังน้ำมันเขาเยอะจังอ่ะ
พี่คนเฮ้ยพี่ชายพี่ทำไงอ่ะผมอยากได้อ่ะ
ทำไมน้ำมันมันเยอะจังวะ ไอ้ใช้บั๊กเหรอ
ไม่รู้ว่ากูลากถังน้ำมันได้ด้วย
มีใครจะเอาอะไรอีกไหม
ไป ไปไม่หมดแล้วไป
หมดแล้วหมดแล้วไป ทำไมน้ำมันมันเยอะจังวะ
เฮ้ย
เนี่ยแหละคือการปล้น สามคนแล้วไงเราจะต่อหรือพอแค่นี้
ไอ้เหี้ยเอาเนี่ย SMD เลย
อีกสักคนไงอีกสักคน
อันนั้น SMD นะ
ใช่เหรอ
เออก็ไม่เห็นเปาคอยอ่ะ
ไม่เปาคอยมีคน
เปาคอยเฮียไม่มีบัตรแก๊งจิตรกรรมทีมมันไอ้ควาย ไอ้ตำดีหน้ามึงอ่ะ
เปาคอยมันเป็นช่วงกิจกรรม
กูก็มีเปาคอยอ่ะ
อ๋อ
กูก็งงเลยนะมีแค่อะไรกูยังไม่เห็นบัตรแก๊งเลย
ขโมยไม่ได้
เฮ้ย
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 เฮ้ย เข้าไปเปลี่ยนชุดก่อน
อยู่คนเดียว สามรุมหนึ่งเลยสามรุมหนึ่ง
อย่าเพิ่งควัก ไม่ต้องควักไอ้เหี้ย
ไปไปไป
ไปไป
ไปโอ้ยชุดน่ารักซะด้วย
โอ้โหมุ้งมิ้งเหลือเกินน่ารักที่สุดโอ้โหตะมุตะมิคิคุสุดๆอ่ะโอ้โห
ดูตรงมีหวานใจ
เขาไม่ได้ทิ้งแต่โดนกลุ่มอื่นเสียบไปก่อน
อยากมีหวานใจบ้างจังเลยครับ
จนก็เหงาหัวใจเหมือนกัน
โจรก็มีหัวใจนะโจรก็มีหัวใจ
กูผิดทาง
เฮ้ยไปไหน
เดี๋ยวเป็นโจรนะไม่มีใครเลยแล้ววันนี้ตำรวจจะสอง
ไอ้เชี่ยมันเห็นหรือเปล่าเนี่ย มันยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเกือบแล้วโอ้โห
อุ้ยออกไม่ทัน
ไม่ตามไม่ตาม
คนตัวตรงไหนดีวะ
ไปเขาไม่เอาตรงแถวนี้ตำรวจเยอะ
เหี้ยโคตรไกลเลย
นั่นแหละไปเถอะ
เอาอย่างเงี้ยเราจะพังแล้ว
รู้แล้วปล้นตรงไหน
ตรงไหน
นี่พี่ชายขออนุญาตพาเข้าถ้ำนิดนึง
อ๋อเขาทำแล้วกัน
ชนเอาชน
ดูไอ้นี่ไอ้คันหน้านี่ไอ้ฉลาม
โคตร
ฮะ
ก็จับมันเลยเนี่ยไอ้ฉลาม
เฮ้ยอย่าเพิ่ง
จับสู้ไม่ต้องพูด
เฮ้ยฉลามอะไรไม่มี
ใครวะ
ไป เมื่อกี้ พี่คุณนดี นี่ตรงนี้ได้ตรงนี้ได้เอาไปปล้น
ไป
รวยไม่แน่กี่บาทเนี่ย
ไม่รู้ว่ะแต่งตัวโอ้โห20,000
เฮ้ยกูรวย กูรวยดูละออกมา
โอ้โห
เฮ้ย กูรวย ไป
ไป พอแล้วพอแล้วไปแบ่งกันเลิก
เลิก เลย
จริงเหรอ20,000เลยเหรอ
20,000เหรอ คนละอะไรวะหารก่อน
6,000 6,000พอเดี๋ยวเอา6,000พอ
โอเค
แบ่งกันที่เหลือแบ่งกันเองเหลือได้ 13,000
ขอ 6,000 6,000เหมือนกัน
6,000 6,000แล้วเอาไปเลยคนปล้นเอาไปเลย10,000อ่ะ
โอ้ยเหี้ยโคตรคุ้มเลยว่ะได้
เฮ้ย8,000 อ่ะ แล้วเราเปลี่ยนชุดกลับก่อนอย่างแรกอ่ะ มาถูกทางปะ ออกทางนี้ปะวะ
อย่างแรกนะตอนนี้เราพอแล้วป่ะ
ไม่เราเก็บของก่อน
พอแล้ว
ขวา ไปจมอ๋อไม่จมอ่ะ
ออกท่อ
มีกล่องซ่อมด้วย
มี
เดี๋ยวเราไปซ่อมรถให้เขาด้วยเอาไงดีว่าซ่อมเราเรียกช่างดีกว่า
ไม่เดี๋ยวไปซ่อมไม่ เออเรียกช่างดีกว่า
เรียกช่างดีกว่า
เราอย่าไปตรงนั้นเลยเดี๋ยวมันเจอ
ไกลเหลือเกิน
เป็นชุดก่อนเลยอย่างแรกอ่ะ
อย่าใกล้ช่างด้วย
เปลี่ยนชุดก่อน
โอ้ รวยแล้ว
โอ้ยโคตรโอ้ยเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อนแบ่งตังค์กันก่อนดีกว่า
ไปเปลี่ยน
โอเคโอเค
เดี๋ยวแม่งมาปล้นคืนชิบหายแล้ว
แบ่งตรงไหนแบ่งตังค์ตรงไหน
ไปตรงที่มันมีตู้อะแลนชมพู
เมื่อกี้ผู้หญิงน้องเมื่อกี้ผู้หญิงปะเนี่ย
เฮ้ย ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่ใช่เมื่อกี้ผู้ชาย ผู้หญิงกูไม่ปล้นผู้หญิงกูไม่ปล้นผู้ชายผู้หญิงกูให้เงินด้วย
เล่นขาวไม่เล่น
แลนขาวก็ได้แลนขาวไป
กูว่าเขาเซ็งอ่ะบอกเลยอ่ะ
โอ้ไม่ใช่มึงเหี้ย20,000แล้วมึงไม่เก็บตังค์อะไรอย่างเงี้ย
เออกู
ช่วยไม่ได้มึงไม่เก็บตังค์เองอ่ะ
คิดว่าเขา เป็นกูไม่คิดหรอกว่าโจรจะปล้น
ลืมมีบัตรออกรถมา
4,000
ไม่เป็นไรหรอกช่างมัน
ตรงนี้
มา
เก็บ กระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไร
กระเป๋า42 42 6,000
70 60 เอ้ย 6,000
โคตรคุ้มเลยวะ
แล้วก็เอาเงินไป1,000ไป2,000ไปเปลี่ยนผมเปลี่ยนชุด ด้วย ต้อง นี่เดี๋ยวเปลี่ยนผมร้านนี้กันเลยเปลี่ยนผมร้านนี้กันเลย
ช้อนโอเค
เป็นพลาเรียกช่างเลยก็ได้ที่ช่างตรงนี้เลย
เดี๋ยวเรียกเดี๋ยว เรียก
เดี๋ยวจ่ายเองเดี๋ยวจ่ายเอง
เย้โคตรป๋า
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.